สวัสดีครับชาวราศีพฤษภยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของ เดือนมีนาคม 2567 นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก็รับแต่พลังงานด้านบวกเนาะ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya59 เขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้มาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับตัวคุณกันบ้างสำหรับชาวพฤษภไพ่ค่อนข้างดูดีมากๆเลยกับในเรื่องของการเงินนะครับแต่ว่าการงานอาจจะดูยังเหนื่อยนิดหน่อยในเรื่องของสิ่งต่างๆแต่มันก็มีโอกาสที่จะใกล้ประสบความสำเร็จในเรื่องการงานแล้วนะครับใครกำลังอดทนกำลังรอคอยอยู่การงานอาจจะมีความสำเร็จเข้ามาหาตัวคุณเองก็ได้เช่นกันนะครับส่วนโชคลาภก็ยังมีอยู่เดี๋ยวเรามาขยายไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรเนาะไพ่ใบแรกนะครับสำหรับตัวตนของคุณได้เป็นไพ่10เหรียญเลยทีเดียวแปลว่าปณิธานของคุณเองเนี่ยต้องการที่จะมีความมั่นคงในหลักทรัพย์หรือบางคนอาจจะมีโอกาสมีในเรื่องของการเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำได้ในช่วงของเดือนนี้ดีใจกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภทุกๆท่านด้วยนะครับจะมีโอกาสได้ในเรื่องของการเงินที่อู้ฟู่มากๆเลย10เหรียญ10เหรียญเนี่ยหมายถึงการพร้อมหน้าพร้อมตาด้วยหมายถึงตัวเราเองเนี่ยต้องการที่จะปกปักในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของหลักทรัพย์เรื่องบ้านเรื่องที่อยู่เรื่องครอบครัวมีโอกาสที่จะมีความแฮปปี้ความสุขความหวังการเติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่างประสบความสำเร็จได้มีโอกาสที่จะก้าวขึ้นไปสู่ความสำเร็จได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การเงินการงานแล้วก็ในเรื่องของหน้าที่การงานต่างๆก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องการเงินด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นบอกเลยว่าการเงินของคุณค่อนข้างโอฟูมากๆเลยแล้วก็มีโอกาสที่จะมีในเรื่องของการเงินนั้นประสบความสำเร็จได้ดีมากๆแต่คุณก็ต้องอดทนและขยันด้วยนะครับเนาะทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของสภาวะการงานของตัวคุณเองเนี่ยนะครับพยายามอดทนตั้งใจตั้งแบบมุ่งมั่นตั้งใจนิดนึงกับการทำงานนะคุณทำมากคุณจะได้รับผลประโยชน์ในสิ่งที่คุณนั้นทำอย่างมากนะครับอิทธิพลของไพ่ใบนี้คือ Seven of Wands Seven of Wands เนี่ยคือไพ่ของการที่ตัวคุณเองเนี่ยกำลังบุกบ่าฝ่าฟันนะกำลังจะมีความสำเร็จเข้ามาหาตัวคุณไพ่เจ็ดไม้คือไพ่กำลังสำเร็จและก็เป็นไพ่ Eight of Pentacles ก็คือไพ่ของการที่มีการงานที่มีภาวะของความรู้สึกที่มีความอยู่ตัวนะครับมันมีความมั่นคงในระดับหนึ่งเลยแหละในเรื่องของการงาน8เหรียญเกิดขึ้น 8เหรียญเนี่ยแปลว่าการขมักเขม้นแปลว่าการทำงานเอาจริงเอาจังกับในเรื่องของการงานค่อนข้างเยอะเนี่ยมันอาจจะประสบความสำเร็จ make money ได้ยิ่งขยันยิ่งได้นะครับมีโอกาสที่จะมีออเดอร์สำหรับใครที่ทำงานในเรื่องของการลงทุนเนาะมีโอกาสที่จะเหนื่อยออเดอร์เยอะนะทำให้เราสามารถ make money ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยค่อนข้างดีอันนี้ประสบความสำเร็จค่อนข้างเยอะและอาจจะมีโอกาสได้ดีในต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเนื่องจากอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรเป็นราชาโชคอยู่ในเรือนวินาศนะครับมีโอกาสที่เราจะประสบความสำเร็จในเรื่องของต่างถิ่นแดนไกลนะครับรับเข้าส่งออกนะประสบความสำเร็จมากขึ้นมีไพ่ The Emperor The Emperor เนี่ยแปลว่า ความสำเร็จในเรื่องของการที่ตัวเองนะครับที่อาจจะติดต่อซื้อขายค้าขายต่างถิ่นต่างแดน The Emperor แปลว่าชาวต่างชาติหรือบางคนอาจจะทำการออนไลน์นะครับทำให้การงานของคุณนั้นประสบความสำเร็จแบบก้าวกระโดดเลยก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันสำหรับ part ของการลงทุนแต่มันจะเหนื่อยนิดนึงแต่เราจะสามารถ control ทุกสิ่งทุกอย่างกับในเรื่องของการงานได้ประสบความสำเร็จดีนะครับต่อยอดและพัฒนาแบบ ก้าวไกลเลยแต่ว่าอยากจะบอกนิดหนึ่งสำหรับใครที่ทำงานประจำใครที่ทำงานประจำอาจจะต้องพยายามทำงานแบบสม่ำเสมอนิดนึงนะครับแล้วก็ทำงานให้มันเยอะนิดนึงแล้วเราจะประสบความสำเร็จมีโอกาสที่ตัวคุณเองใกล้ถึงความสำเร็จแล้วนะครับความสำเร็จคือใบนี้นะ The Emperor เลยนะแปลว่าคุณกำลังเหนื่อยมาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยที่คุณกำลังทำเนี่ยเจ็ดไม้เนี่ยมุ่งมั่นตั้งใจเอาจริงเอาจังเนี่ยนะครับมันอาจจะมีปัญหาบ้างมีความไม่เข้าใจกันบ้างมีการทะเลาะกันบ้างเนี่ย Five of Swords เนี่ยบางทีมันก็มีองค์ในองค์กรมันก็จะมีในลักษณะของคนขัดแข้งขัดขาคนที่อาจจะมีปัญหากับเราหรือปัญหากับเจ้านายบ้างเนี่ยแต่สุดท้ายเนี่ยนะครับทองแท้ย่อมไม่แพ้ไฟยังไงมันก็มีโอกาสที่เราจะประสบความสำเร็จเพราะว่า The Emperor เนี่ยเติบโตมั่นคงแบบยั่งยืนแล้วก็มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งด้วยเพราะ The Emperor เนี่ยคือสุดยอดขุนพลนั่นแปลว่าสูงสุดแล้วอะแปลว่าโอกาสของชาวพฤษภค่อนข้างเด่นมากๆนะครับแล้วก็ขึ้นไปเป็นหัวหน้านะหรือสามารถที่จะเติบโตพัฒนามีศักยภาพเราสามารถที่จะเหมือนกับได้รับการยอมรับการสนับสนุนที่ดีเพราะอะไรครับเพราะเราเน่เหนื่อยกับการทำงานมาเยอะนะแล้วก็ฟันฝ่าอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เลยทำให้เรากลายเป็น leader การเป็นผู้นำนะครับได้ดีแล้วก็ประสบความสำเร็จแบบก้าวกระโดดด้วยเพราะเราอาจจะมีข่าวดีเข้ามา1ถ้วย1ถ้วยคือข่าวดีที่เราได้รับข่าวดีที่เราจะได้ในเรื่องของโอกาสใหม่ๆโอกาสดีๆนะครับที่เราจะได้ในเรื่องของความสำเร็จตรงนี้เกิดขึ้นบางคนนะครับอาจจะมีโอกาสได้ติดต่อซื้อขายค้าขายต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือบางคนอาจจะมีการ มีเกณฑ์ของการยกย้ายการเปลี่ยนแปลงนะครับอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงเรื่องการงานก็ได้ Chariot เกิดขึ้นหรือการเปลี่ยนแปลงเรื่องของที่อยู่อาศัยก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับมันมีอยู่2ทางนั่นแหละไม่เปลี่ยนงานก็ ไม่ใช่ ไม่ย้ายงานนะครับไปอยู่ในที่อื่นบ้างนะครับก็หมายถึงไม่ได้มันโอกาสของการย้ายงานยังไม่ค่อยเยอะนะครับแต่มันเป็นลักษณะของการที่โยกย้ายเปลี่ยนแปลง งานมากกว่าไม่ได้แปลว่าเราจะออกจากงานเดิมแล้วหางานใหม่อันนี้ยังไม่ได้ขึ้นไพ่แบบนั้นเต็มๆส่วนมากจะย้ายในลักษณะของการที่แบบว่าย้ายไปอยู่ต่างจังหวัด ย้ายไปประจำที่อื่นแต่อยู่ในสำนักงานเดียวกันนั่นแหละอยู่ในบริษัทเดียวกันแต่ว่าอาจจะมีการโยกย้ายตรงนั้นได้หรือบางคนอาจจะมีการเดินทางไกลหรือการเปลี่ยนแปลง ที่อยู่อาศัยซะมากกว่าแบบนี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อเนาะไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าช่วงเนี้ยน่าจะมีสิ่งดีๆเข้ามากับชีวิตของตัวคุณเองมากขึ้น Six of Cups มีบริวารมีเพื่อนร่วมงานมีคนที่คอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนกับตัวเรามีคนที่หวังดีกับเราก็มีคนที่คิดไม่ดีกับเราก็มีจ้องที่จะหาเรื่องเราก็ยังมีอยู่บ้างนะครับดังนั้นก็แบ่งรับแบ่งสู้ให้ดีแล้วกันเราอย่าไปแบบอะไรมากแล้วกันกับคนที่เขาไม่ใส่ใจเรานะครับเราไปโฟกัสกับคนที่เขาอยากจะเป็นพันธมิตรกับเราคนที่เขามีสิ่งดีๆคนที่เขามอบสิ่งดีๆให้กับเราก็ยังมีอยู่เห็นไหมครับจากไพ่ใบนี้คือ Six of Cups เนอะก็แปลว่า ความสุขบริวารหรือคนรอบตัวยังให้การยอมรับและสนับสนุนกับชาวพฤษภลัคนาพฤษภเป็นอย่างดีนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของการเงินกันบ้าง การเงินเนี่ยนะครับขึ้น10เหรียญเนี่ยมันแปลว่าการเงินของคุณค่อนข้างเติบโตและพัฒนาที่ดี มีอัศวินถือเหรียญมาด้วยแปลว่าการเงินของคุณค่อนข้างมีโอกาสในการคิดการทำการต่อยอดในเรื่องของผลประโยชน์รายได้สิ่งต่างๆนั้นยังมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จถ้าเรารู้จักที่จะมองการไกลและพยายามพัฒนาศักยภาพของเราเราจะไปในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะเติบโตไปในทิศทางที่ดีเช่นกันรายได้นะครับการค้าการลงทุนได้กำไรเป็นกอบเป็นกำและชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภจะเด่นในเรื่องของโชคลาภนะครับลาภลอยก็ได้นะหรือบางคนอาจจะค้าขายได้กำไรเป็นกอบเป็นกำมากขึ้นนั่นเองเนาะมีโอกาสที่จะมีการแบบลงทุนในอสังหานะครับหรือว่าในเรื่องของที่ดินบ้านคอนโดมีโอกาสที่จะขายได้หรือซื้อได้ถ้าใครอยากผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อน คอนโดเนี่ยมีโอกาสที่จะได้หรือใครที่จะยื่นสินทรัพย์เงินกู้ก็จะได้ส่วนใครที่จะขายนะครับบ้านคอนโดที่ดินต่างๆก็มีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่เกิดขึ้นนะครับและหมุนเงินได้สภาพคล่องลาภลอยก็ยังมาถือว่ามีอานิสงส์ในเรื่องของการเงินแบบ successful เต็มๆเลยเพราะ10เหรียญมากับวงล้อแห่งโชคลาภมานะครับ อสังหาการเงินค่อนข้างมาเต็มเนาะประสบความสำเร็จดีแต่ระมัดระวังเล็กน้อยเพราะว่าการที่เราได้เงินมาเยอะมันก็จะมีรายจ่ายเข้ามาเยอะด้วยเป็นเงาตามตัวอิทธิพลใต้สำรับได้เป็นไพ่5เหรียญ5เหรียญเนี่ยแปลว่าการเงินที่ตัวคุณเองอาจจะมีรายจ่ายมากนิดหนึ่งนะครับแต่ไม่ต้องกังวลเนาะเพราะว่ารายได้ของเราได้ถึง10เหรียญ รายจ่ายมาก็ไม่เป็นไรเราก็บริหารจัดการทุกอย่างก็ยัง control ได้แล้วก็ประสบความสำเร็จดีนะครับดังนั้นก็ไม่ต้อง worry เนาะแล้วก็มี8เหรียญก็ยังไงก็ยังทำเงินได้เรื่อยๆนะครับถือว่ามีโอกาสแนวโน้มของการทำกำไรอย่างเติบโตอย่างพัฒนาได้อย่างต่อเนื่องสำหรับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภยินดีด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ